อังกฤษ แล้วก็ที่ สี่ จีน ส่วนไทยก็อยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ด้วยเบี้ยรวมนะครับประมาณ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเอากันคร่าวๆนะครับไม่อยากลงลึกจริงๆ ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่ก็ให้เห็นได้ชัดว่าในส่วนของบ้านเราเนี่ยนะครับก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับตลาดบ้านเรานี่ก็คือยังค่อนข้างใหญ่นะครับอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกนะครับในเรื่องของตลาดประกันเ, รื่องของประกันภัยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เราก็เอาเรื่องนะครับทั้งความเคลื่อนไหวในเรื่องของภาคธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยรวมถึงมาตรการต่างๆ เรื่องหลักเกณฑ์ใหม่ๆที่ทางคปภ.นะครับมีการประกาศออกมาเพื่อที่จะให้หลายๆท่าน ได้ทำความเข้าใจว่าเหตุที่มาของนโยบายต่างๆมีเหตุผลอะไรอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ รายการประกันวันนี้นะครับนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าของคุณอนุสรณ์มีประเด็นไหนที่ จะเอามารายงานให้คุณผู้ชมครับ
ครับก็จะเป็นในการทำของ ซี เอส อาร์ ว่าจะเป็น ซี เอส อาร์ ที่จะแตกต่างจากค่ายอื่นนิดนึงแต่ว่า
ครับ
ผมก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วแล้วก็มีการพูดคุยมาก็เดี๋ยวติดตามชมในช่วงหน้ากันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกันใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียงนี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมายใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุดเมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด จี้จุดตายขายตรงยุคดิจิตอล ปฏิวัติตัวแทนก่อนสูญพันธุ์ การเมืองวิกฤตเบี้ยก่อการร้ายพุ่ง ประกันโอนความเสี่ยงลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกลุ้นโค้งสุดท้ายไตรมาสสี่ สหพัฒน์ยอดขายตกฮวบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันทัวร์อบรมศัลยกรรมเกาหลี บั่นทอนธุรกิจองค์รวมในอนาคต ระดมทัพผู้นำร่วมทำศึกไม่ปิดกั้นทำกี่ค่ายก็ได้ จับตานิวเคซีไลฟ์ รุกตลาดขายตรงแรง ตลาดปิ้งย่างแข่งเดือดรับกระแสนิยมพุ่ง มิยาบิลุยเปิดสาขาพร้อมขายแฟรนไชส์ ขายตรงเฮือกสุดท้ายเคลื่อนขบวนเต็มสตรีม ศึกปีหน้าชี้ชะตายักษ์ไบนารี่ใครครอง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
อาจจะ เห็นผมแต่งตัวแปลกไปก็วันนี้ผมจะมาดูการทำ ซี เอส อาร์ ของบุคคลบุคคลหนึ่งที่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เก้าทำแบบเงียบๆที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสลียง โดยจะไปสัมภาษณ์กันดูว่าเขามีความคิดอย่างไรในการ เข้ามาในพื้นที่นี้และไม่เคยเปลี่ยนพื้นที่อื่นเลยแต่ว่ากระจายไปตามโรงเรียนต่างๆเดี๋ยวไปเชิญคุยกับคุณปานวัฒน์กุลุมาภิรักษ์อดีตนายกสมาคม นายหน้าประกันภัยไทยครับผม
เป็นกิจกรรมประจำปีของบริษัทนะครับ เพราะว่า บริษัท เอ จี Life Insurance Broker นะฮะ ก็เปิดมาเราเปิดบริษัทมาได้ สิบสอง ปีนะครับ ใน สิบสอง ปีเนี่ยในขณะที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า บริษัทประสบความสำเร็จนะฮะเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนกิจกรรมของสังคม ในการสนับสนุนกิจกรรมของสังคมเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายหลักไว้ในเรื่องของด้านการศึกษานะครับ เราก็ได้ เดินทางไปดูหลายพื้นที่นะครับ แต่ที่มาจบที่แม่เสลียงเนี่ยเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แม่เสลียงเนี่ยเด็กที่มาเรียนในแม่เสลียงนี่จะเป็นเด็กพื้นที่สูง นะที่ราบสูง เมื่อเป็นเด็กที่ราบสูงนะครับ เวลามาเรียนแม่เสลียงเนี่ยปัญหาของโรงเรียนในแม่เสลียงส่วนใหญ่นะครับ เด็กที่ราบสูงพอมาเรียนแล้วเนี่ยต้องมาเป็นเด็กกินนอน นะครับ ส่วนมากเด็กที่อยู่ในเป็นคนท้องถิ่นในพื้นที่ราบเนี่ยจะเข้าไปเรียนตัวจังหวัด กลายเป็นว่าในอำเภอแม่เสลียงเนี่ย นักเรียนเนี่ยกว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเด็กที่ราบสูงซึ่งมาเรียนแล้วก็มากินนอนนะครับ อาจารย์ครู มีความตั้งใจ ถ้าเกิดคุณครูเขาไม่มีความตั้งใจเนี่ยเด็กจะไม่ได้รับการศึกษาที่ดี เมื่อเรามาเห็นแล้วเราก็ได้พูดคุยกับทางคณะ คุณครูหลากหลายโรงเรียนว่าเขาต้องการอะไร เราก็ทยอยสนับสนุนเขามาเรื่อยๆนะฮะในแต่ละปีที่เราสนับสนุนเขาเนี่ยเราก็จะ สอบถามเขาว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็มาช่วยสนับสนุนนะครับ ในช่วง สองสาม ปีให้หลังเนี่ยเราจะพยายามที่จะสนับสนุนในเรื่องของเครื่องเสียงนะเพราะอุปกรณ์การเรียนคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยเราให้เขาไปเยอะแล้วนะฮะช่วงหลังนี่เราจะพยายามสนับสนุนเครื่องเสียง แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราก็ภูมิใจ ซึ่งคุณครูทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าเครื่องเสียงที่เรานำมาให้เนี่ยได้มาช่วยพัฒนาเด็กในเรื่องของการร้องเพลง จนโรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนห้วยทรายนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา นะไปแข่งขันในระดับภาคนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่า สักวันหนึ่ง ในเขตพื้นที่แม่เสลียงเนี่ยน่าจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับประเทศอีกต่อไปเราอาจจะได้เห็นเด็กๆในแม่เสลียงเนี่ยเป็นนักร้องเป็นศิลปินระดับชาติก็ได้นะครับ นะนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจที่เราให้การสนับสนุนนะครับคือเราต้องการเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราลงไปแล้วเนี่ยเราประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเรามาลงแล้วปั๊บปีหน้าเราไปที่อื่นนะครับมันขาดการต่อเนื่องนะฮะอย่างเช่นเราพัฒนาสนามเด็กเล่นเนี่ยเราพัฒนาตั้งแต่สนามเด็กอนุบาลจนถึงเด็กโต เราพัฒนาการเลี้ยงไก่ตั้งแต่มีไก่แค่ยี่สิบตัวห้าสิบตัวร้อยตัวจนเดี๋ยวนี้เนี่ย โรงเรียนมีไก่สี่ห้าร้อยตัวนะฮะเราพัฒนาห้องคอมพิวเตอร์จนเดี๋ยวนี้ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ย เป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ แล้ว เรามาแม่เสลียงเนี่ยเราก็ไม่ได้มาแค่โรงเรียนเดียวเราพยายามกระจายกระจายไป ทั้งหมู่บ้านนะฮะเกือบทั้งอำเภอแล้วตอนนี้นะครับในแม่เสลียงนะฮะถามว่าทำไมเราตั้งใจมาที่นี่เพราะเราเห็นว่าที่นี่เนี่ยคุณครูครูบาอาจารย์เขามีความตั้งใจที่จะดูแลลูกศิษย์นะครับแล้วลูกศิษย์ก็มีความน่ารักนะฮะเขาก็มีความตั้งใจที่จะเรียนหนังสือ นะครับเราก็เลยคิดว่าเราทุ่มเทให้แม่เสลียงนะฮะเพราะว่า ในแม่เสลียงเนี่ยส่วนมากเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยจะมาน้อยมากส่วนมากเขาจะเน้นไปที่ขึ้นไปบนดอย นะฮะแต่จริงๆแล้วเด็กดอยเนี่ยลงมาเรียนในเมือง นะฮะบนดอยนี่ก็อาจจะมีนักเรียนแค่สิบยี่สิบคนแต่ในเมืองนี่มีนักเรียนเป็นร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนที่เราเห็นใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ภาคเอกชนอื่นๆอาจจะลืมไปตรงนี้ก็จะเน้นแต่ขึ้นไปบนดอยเราเลยบอกเออนั้นเราเอาในเมืองแม่เสลียงเพราะเด็กดอยสมัยนี้เด็กดอยเนี่ยลงมาเรียนในเมืองซึ่งเป็นเป็นส่วนใหญ่มันก็เป็นภาระของคุณครูของอาจารย์ที่อยู่นะครับและอาจารย์ที่มาอยู่แม่เสลียงเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับไปอยู่ จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยที่ผมพูดคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความผูกพันกับเด็ก นะฮะเขาก็มาปัก มามีครอบครัวในแม่เสลียงแล้ว หลายโรงเรียนฮะจะเป็น เป็นชาวแม่เสลียงซึ่งมาเป็นคุณครูสอนที่นี่นะครับเขาก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาเด็กของเขานะครับเราก็เลยมีความตั้งใจว่าโอเคถ้าคุณครูมีความตั้งใจเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับเราเลยมาที่นี่ทุกปี นะครับก็อยากจะเห็น เด็กที่นี่เนี่ยเป็นตัวแทนระดับประเทศ นะครับในเรื่องของการแข่งขันในเชิงวิชาการในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของกีฬา นะครับซึ่งเราก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ด้านกีฬาอุปกรณ์ในเรื่องของการเรียนการสอน นะฮะถ้าในเรื่องของการร้องเพลงเราก็สนับสนุนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงนะนี่คือสิ่งที่เราสนับสนุนซึ่งเราคิดว่าเครื่องเสียงเอ่ยอุปกรณ์ด้านกีฬาเอ่ยจะสามารถ ช่วยให้คุณครูเนี่ยเอาไปให้เด็กต่อยอดให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ
ครับทางโรงเรียนรู้สึกดีใจนะครับที่ทางคณะของคุณปานวัฒน์นะฮะได้นำสิ่งดีๆมามอบให้กับนักเรียนของเรานะครับก็เป็นประจำทุกปีครับเด็กๆเขาภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสดีๆอย่างนี้นอกจากผ้าห่มที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายแล้วนะครับทางโรงเรียนยังได้รับโอกาสใน เรื่องต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นในเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องเสียงนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็คิดว่าจะเอา สิ่งเหล่านี้ไปให้เด็กได้ใช้ได้ฝึกกันเพื่อพัฒนาเด็กให้ สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นครับ เด็กๆเขาได้มีโอกาสมากขึ้นแล้วก็ที่ได้เห็นชัดก็คือเด็กได้แสดงออกนะอย่างเครื่องเสียงก็ดีอย่างคอมพิวเตอร์ก็ดีเด็กได้ฝึกจริงได้ปฏิบัติจริงวันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเด็กร้องเพลงเพราะเพราะว่าเด็กได้มีโอกาสถือไมค์ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงได้ฝึก อยู่ที่บ้านไม่มีโอกาสนะฮะบนเขาอยู่ไกลนะเด็กพวกนี้พูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยฮะแต่ว่ามีโอกาสมาอยู่ในโรงเรียนได้มานอนแล้วก็เราได้รับอุปกรณ์ดีๆได้รับความเมตตาก็นำสิ่งเหล่านี้ไปฝึกให้เด็ก ก็เกิด ผลสำเร็จตามมาครับผม เด็กได้เป็นตัวแทนของ เขตพื้นที่ไปแข่งในระดับภาคนะผมคาดว่าไม่แน่อาจจะถึงระดับประเทศก็ได้ครับผม ครับเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับของโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายแล้วก็ทางคุณครูที่ได้ทุ่มเทแล้วก็ฝึกสอนเด็ก เด็กก็ได้โอกาสนะครับเป็นปีที่แปดนะครับย่างเข้าปีที่เก้านะครับผมคาดว่าน่าจะมีปีต่อๆไปนะ <laughs> ทางเรารอความหวังอยู่ครับผม